ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้จะพามาเก็บมะนาวในรอบสุดท้ายของปีนี้ของสวนเราแล้ว เพราะว่าต้องรีบเอาลูกออก และก็จะตัดหญ้าใส่ปุ๋ยตัดกิ่ง เพื่อเตรียมบำรุงต้นให้ออก ทันในปลายปีนี้ มะนาวของเราก็เหลือไม่เยอะ หญ้าก็รกแล้ว ต้นมะนาวของเราออกใบจะออกเหลืองๆ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ต้องรีบเก็บลูกออกให้หมด แต่ก็มีเหลือบ้างที่ลูกยังไม่แก่ ก็เหลือก็เอาไว้ใช้ทำกับข้าว เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เพราะว่าของเรามีเราก็เก็บเอาไว้ประมาณต้นสองต้น ต้นละลูกสองลูก ที่เหลือเราก็ตัดแต่งกิ่ง และใส่ปุ๋ยเพื่อเตรียมบำรุงกิ่งเพื่อให้ผลผลิตออกในปีหน้า ก็มีแอบๆอยู่ใต้ต้นบ้างที่เราเก็บไม่หมด มะนาวบางลูกก็ไซส์ใหญ่ ประมาณ 10 ลูกกิโล ตอนนี้วันที่ 20 พฤษภา 65 เราก็ยังขายส่งให้ร้านค้าโลละ 40 บาท ซึ่งวันนี้ได้อยู่ประมาณ ลองชั่งดูเรียบร้อยก็ 5 กิโล คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ